ในโลกที่เทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เราให้ความสำคัญกับความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับผู้บริโภค เทคโนโลยี และความมุ่งมั่นเพื่อเป็นแนวทางเติมเต็มสิ่งที่เราเป็น นั่นคือที่มาของ Casper หนึ่งในแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์ สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น คือกลยุทธ์ที่ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางของเรา โดยใช้ความรู้ทางเทคโนโลยีเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างแท้จริง ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราช่วยส่งเสริมความสะดวกสบายของผู้บริโภค และยกระดับคุณภาพในการใช้ชีวิต โดยมีความเชื่อมั่นว่าคุณค่าที่ดีมาก่อนความงาม ก่อตั้งในประเทศไทยเมื่อปี สองพันสิบห้า Casper มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ด้วยการขยายสาขาและเครือข่ายการจัดจำหน่ายทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความใส่ใจต่อผู้บริโภค จากวิสัยทัศน์ทางด้านเทคโนโลยี ด้วยหัวใจที่จะยึดผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง เราใช้ศักยภาพและตั้งเป้าหมายในการสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับผู้บริโภค Casper มุ่งหวังที่จะมอบความเพลิดเพลินในการใช้ชีวิตด้วยผลิตภัณฑ์ของเรา ทำให้ทุกๆช่วงเวลาในบ้านมีความหมาย ด้วยความใส่ใจที่จะมอบช่วงเวลาที่ดีภายในครอบครัว เราใช้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเพื่อตอบโจทย์ความต้องการผู้บริโภคในแต่ละประเทศ เพื่อขยายไปสู่ประเทศไทย เวียดนาม มาเลเซีย บรูไน กัมพูชา และลาว แม้จะเป็นแบรนด์ใหม่ แต่ Casper เวียดนามได้ครองตลาด และพัฒนาสถานีบริการ หนึ่งหมื่น แห่งอย่างรวดเร็ว ด้วยบริการที่ครอบคลุมที่สุดพร้อมสาขาหลัก สาม แห่งทั่วประเทศ เข้าสู่ตลาดเวียดนามในปี สองพันสิบหก Casper เป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วในผลิตภัณฑ์เครื่องปรับอากาศ สมาร์ททีวี และเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ Casper เป็นหนึ่งในสามของแบรนด์เครื่องปรับอากาศที่มียอดขายสูงสุดถึง สาม ปีซ้อน ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สำหรับอุตสาหกรรมทีวี Casper ใช้เวลาเพียง สอง ปีหลังจากเปิดตัวผลิตภัณฑ์ทีวีตัวแรก ในการขยายส่วนแบ่งทางการตลาดได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เป็นหนึ่งในห้าแบรนด์ที่มียอดขายสูงสุด บริษัท Casper Electric Thailand จำกัด เป็นหนึ่งในแบรนด์เครื่องปรับอากาศรายแรก ที่ริเริ่มสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ นำเสนอบริการที่ใส่ใจในราคาที่เหมาะสม ให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับแรก คือหัวใจของธุรกิจ เราไม่เคยประนีประนอมกับมาตรฐานในการบริการ ในขณะที่ยังตอบสนองความต้องการของตลาด และทุกๆผลิตภัณฑ์จะได้รับการประกันคุณภาพตลอดอายุการใช้งาน นโยบายการรับประกันเปลี่ยนสินค้าแบบหนึ่งต่อหนึ่งภายใต้ระยะเวลา สอง ปีของอายุผลิตภัณฑ์ ได้รับการชื่นชมและยอมรับเป็นอย่างสูงในกลุ่มลูกค้าของเรา เปิดตัวสู่ประเทศมาเลเซียในปี สองพันสิบเก้า Casper Electric ได้กลายเป็นแบรนด์ใหม่ที่มีคุณภาพสูงแต่ราคาสมเหตุสมผล แม้ว่าจะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า Casper Electric เป็นแบรนด์ระดับนานาชาติที่สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าภายในประเทศ ความพึงพอใจของลูกค้าคือแรงผลักดันให้เราพัฒนาอย่างต่อเนื่องในการหาแนวทางใหม่เพื่อนำประโยชน์สูงสุดมอบสู่ลูกค้า ผลิตภัณฑ์ของ Casper ผลิตและประกอบภายใต้มาตรฐานสากลและการควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะการตรวจสอบมาตรฐานประสิทธิภาพ สินค้าที่ทำรายได้หลักทั้งสี่ของเราประกอบไปด้วยเครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า และทีวี ทั้งหมดนี้ช่วยสร้างประสบการณ์ภายในบ้านที่ไม่เหมือนใคร ความไว้วางใจจากกองทุนระดับโลก ร่วมเป็นพันธมิตรเพื่อส่งเสริมคุณค่าที่ยั่งยืน เป็นพันธสัญญาในระยะยาวของเรา ที่ Casper เราละทิ้งความหรูหราและความฟุ่มเฟือย เพื่อตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของธุรกิจอย่างเต็มที่ แต่ยังคงไว้ซึ่งความมีประสิทธิภาพ ความละเอียดอ่อน Casper กล้าที่จะลดทอนรูปลักษณ์เพื่อความคงทน กล้าที่จะเสนอราคาที่สมเหตุสมผลเพื่อความคุ้มค่า กล้าที่จะประหยัดพลังงานเพื่อประสิทธิภาพที่นานขึ้น เราใส่ใจผู้บริโภค มุ่งมั่นที่จะสร้างความไว้วางใจ โดยการมอบประสบการณ์การใช้งานและค่านิยมทางสังคมที่ดีขึ้น Casper จะยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาประสิทธิภาพ และสร้างคุณค่าที่เป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับธุรกิจ ผู้บริโภคและชุมชน ผลิตภัณฑ์ของ Casper เกิดขึ้นจากความกระตือรือร้น และความหลงใหลของเราทำให้เกิดความคงทน ความมุ่งมั่น และความรับผิดชอบ ให้คงอยู่จากรุ่นสู่รุ่นเป็นหัวใจของบ้านคุณ ที่ทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนทั้งกลางวันและกลางคืน เช่นเดียวกับความพยายามของเราในการนำสิ่งที่ดีที่สุดมาสู่ผู้บริโภค ลดความยุ่งยากให้น้อยลงเพื่อความสะดวกสบายที่มากขึ้น Casper